สนับสนุนโดยท่านรองวุฒิครับเที่ยวนี้
มาแล้วท่านผู้ชม
เอาเลยครับออกมาไม่หนีไม่หลอกไม่ถอไม่แถไม่โยนไม่แฉไม่เทแฉกูต่อขอละเที่ยวนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวเป็นเที่ยวที่16นะจ๊ะแต่บอกให้เป็น40ประเภทเรือทองที่สุวรรณหงษ์วันนี้ต้องมาเจอกับของคุณเพราะว่าพี่เจ้ายามณีนาวาทีมงานตัวนี้อัดกันมาทุกรอบชอบกันมาทุกสนามเลยทีเดียวเที่ยวแรกเป็นเจ้ายามณีนาวาเป็นชัยชนะไว้มาดูเที่ยวนี้สุวรรณหงษ์จะตีตื้นขืนมาได้
เคยขี่จักรยานพาป้าปอบอ
ที่ปรึกษาคู่ที่16อาจารย์แดงคู่ที่16ครับ
เที่ยวที่16ท่านผู้ชม เที่ยวที่16เป็นหน้าที่ของ เรือสุวรรณหงษ์ครับเจอกองกุมภวาปีเจ้าย่ามณีนาวา
ใช่
เอาละครับชอบใครเชียร์เอง ไม่เป็นไรครับจะเชียร์ออกหน้าออกตาทีมงานเราก็ไม่ได้ว่าเอาละครับโรยตัวลงมาช้าๆดูจากสูจิบัตรครับเป็นเที่ยวที่16ครับท่านผู้ชม
เอาละครับเป็นเรือรอบกลับสายน้ำ
ครับผม
เมื่อเช้าก็เป็นกองกุมภวาปีเจ้าย่ามณีนาวาครับเป็นฝ่ายชนะเอาไว้ โดยสนับสนุนโดยท่านรองวุฒิครับเที่ยวนี้
มาแล้วท่านผู้ชม
เอาละครับออกมาไม่หนีไม่หลอกไม่ถอไม่แถไม่โยนไม่แฉไม่เทแฉกูต่อขอละเที่ยวนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวเป็นเที่ยวที่16นะจ๊ะแต่บอกให้เป็น40ประเภทเรือทองที่สุวรรณหงษ์วันนี้ต้องมาเจอกับของคุณเพราะว่าพี่เจ้ายามณีนาวาทีมงานตัวนี้อัดกันมาทุกรอบชอบกันมาทุกสนามเลยทีเดียวเที่ยวแรกเป็นเจ้ายามณีนาวาเป็นชัยชนะไว้มาดูเที่ยวนี้สุวรรณหงษ์จะตีตื้นขืนมาได้หรือไม่ท่านสสดวงใจว่ายังไงเที่ยวนี้ต้องเปิดใจเปิดศึกใส่กันแบบเต็มๆและจ้า
ว่าแล้วครับคู่นี้มาดูที่ว่าสุวรรณหงษ์จะหนีเที่ยวที่3ได้หรือไม่ผมว่าเจ้าย่ามณีนาวาชนะแล้วหนึ่งเที่ยวถ้าชนะเที่ยวนี้ก็จะเป็นรออิงแล้วเดินเบียดเสียดสีกันมาต่างคนต่างอัดต่างคนต่างวัดเริ่มจะดึงคอมาแทงเขาตีใกล้ตีกับหัวเบียดเสียดสีลงมาเริ่มจะนัวเนี่ยเหมือนผัวเมียกอดหัวหอมแก้มกันแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมจะผัวจะเมียจะกอดจะหอมไม่เป็นไรไม่ต้องพูดไม่ต้องคนเพราะว่าจะแต่งก็แต่งเงินสดไม่มีเงินเซ็นจะที่ตามสุวรรณหงษ์เจอกับโอ้โหเจ้าย่ามณีนาวาเบียดเสียมาโขกกินตรงนี้ตีเจ้าเอาแล้วที่ฝีพายสันมีสไลใส่มาหัวคือตังไรใส่มากูจะตีบอกไปกันเหมือนจะขับพันตีพุ่งมาจากลูกธนูตอนนี้โขกกินตรงนี้สุวรรณหงษ์สุวรรณเจ้าย่ามณีนาวาเบียดมาโขกกินที่ใส่กันครับท่านผู้ชม เรียกว่าสุวรรณหงษ์ออกมาแรกๆก็แรงดีครับพยายามจะทิ้งห่างออกมาแต่พอมาเป็นหน่อยว่ามาเนี่ยที่4ที่5เอาแล้วเป็นยังไงเป็นอะไรเกิดขึ้นใครเป็นลมหรือเปล่าเจ้าย่าฉีกตีว่าหนีมาแล้วเจ้าย่าทิ้งทวนหนีออกมาก่อนหนีออกมาก่อนแบบเชิงเนิบเนิบแบบสบายสบายแบบเบิร์ดเบิร์ดเลยจ้า
เอาเลยเอาเลยจะสบายยังไงขอให้ถึงเส้นชัยน้องจะบอกให้สุวรรณหงษ์พยายามไล่ตะคุบไล่ตะคุบไล่ตะคุบกอดคอหอมแก้มแฉมด้วยไม่ราไปเลยว่าเดี๋ยวนี้ปล่อยเจ้ายามาดีลอยแล้วก็สุดใจไปยืนรอชิงชนะเลิศนะเที่ยวนี้เจ้ายามาดีนะครับเริ่มดีสุดท้ายก็
รวด
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย ช่างไก่ก็พันท้ายหันไปมองทางสุวรรณหงษ์แล้วก็หยิบหมากมาเขียวตัวจัวเจ้าย่ามณีนาวา
เยี่ยม พ่อบักเฮห้าอยู่ใส่พ่อบักเฮห้า
เอาเลยครับเที่ยวที่ 18 ครับสทสังบาลชำรุดไม่สามารถทำการแข่งขันมาได้ต้องปล่อยเพชร